ยิ่งลักษณ์ ชินวัตรเคลื่อนไหวแล้วหลัง อุ๊งอิ๊ง คลอดหลานชาย น้องธาษิณ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร เมื่อเช้าวันนี้ลูกสาวคนเล็กของ นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้ออกมาประกาศข่าวดีคลอดทายาทคนที่สองแล้ว เป็นเพศชายโดยตั้งชื่อว่า น้องธาษิณ โดยอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพฤธาสินสุขสวัสดิ์ ชื่อเล่นชื่อ ธาสิน ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้ คุณแม่รอแข็งแรงก่อนจะไปพบพี่ๆสื่อมวลชนครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม บาบีทาซิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม MMDP Baby Boy และล่าสุด ยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังหลานสาว อุ๊งอิ๊งแพทองธาร ประกาศข่าวดีคลอดหลานชายคนใหม่ตระกูล น้องธาสิน ซึ่งงานนี้ ยิ่งลักษณ์ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ดีใจที่สุด ขอแสดงความยินดีกับหลานอิงและปอนะจ๊ะที่ในที่สุดก็ได้เห็นหน้าหลาน ธาสิน แล้ว หลังจากรอคอยอุ้มท้องหาเสียงด้วยความอดทนมานาน ขอให้หลานมีสุขภาพกายที่แข็งแรงและจิตใจที่เข้มแข็งเหมือนแม่ และเชื่อว่าคุณตาคงอดใจรอจะอุ้มหลานไม่ไหว ส่วนอาก็รอวันที่จะได้อุ้มหลานนะ